Anime Adventure แบบไม่สุ่มตัวตอนที่ 3 คือวันที่ผมตื่นขึ้นมาทำคลิปนี้ ลุกจากเตียงเดินเข้าห้องน้ำหมุนตัวทีหนึ่งแล้วผมก็ฉี่กลับมานั่งหน้าคอมครับ YouTube ผมติดเหลือง ซึ่ง YouTube มันบอกว่าคลิปผมเป็นเนื้อหาที่อันตรายหรือว่าเป็นภัย What the ตอนนี้เรา craft ได้แล้วนะครับ กดเลยอ้าวตังค์ไม่พอ ชิบหายแล้ว โอ้ ถ้าตังค์ไม่ต่อ ตบตังค์ไม่ต่อ ถ้าตังค์ไม่พอนี่ผมต้องสุ่มตัวมาขายเพื่อที่จะเอาตังค์ไปอีโวนะครับเนี่ย อ่ะ งั้นผมสุ่มตัวขายแล้วกันนะคุณผู้ชม มันมี auto sell ไหม อยู่ไหนครับ นี่ auto sell เปิดให้หมดเลย เพราะเราไม่เอาสักอย่างครับตอนเนี้ย <laughs> อ๋อมี auto sell rare skin epic skin legend skin ด้วยนี่ว่านี่ครับ อันนี้ผมกดหมดเลยนะ ถ้าได้ mythic มาเดี๋ยวผมก็จะมาขายเลยครับ ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยหูแตก โอ้ย เอามันได้กัดเฉยเลยไม่ได้อยู่ในตู้ด้วย ขายครับ นี่ฮะ ขึ้นมา 7,000 ทองนะครับ ไป craft กันดีกว่า นี่ครับผม craft เลย Silver Great Sword ครับ และผมก็จะเอามา Evolution ไปเลยครับ สตาเลียเรา ตึงจะจัดนะครับผม ก็ตังก็เสียไป เราเอาตัง พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เราเพชรไปสุ่มเพื่อที่จะเอาตังค์อย่างเดียวนะครับผม เราไม่ได้เอาอะไรนะ อุ้ยมีคอร์สด้วยเหรอเนี่ย ว้าว oh my god หลังจากวันที่เมื่อวานวันที่ 2 ผมฟาร์มเต็มๆเลยนะครับ ได้มา 23,000 <laughs> ตอนนี้ต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่า Anime Adventure Part 1เนี่ย ที่ผมเล่นแบบไม่สุ่มตัวนะครับ ติดเหลืองเฉยเลยนะครับผมคือถ้าผมมันค่อนข้างยิ่งใหญ่นะ ถ้าผมติดอีกรอบเนี่ย ผมจะลงคลิปไม่ได้1อาทิตย์ What the hell man oh my god ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าติดเพราะอะไรนะฮะอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดละคืออยู่ดีๆติดผมไม่เข้าใจ แล้วผมคิดว่าคลิปผมก็ทำปกติปะ part 2ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ทำมาตั้งนานแล้วก็เพิ่งเคยติดครั้งแรกด้วยนะติดเหลืองเนี่ย คือผมไม่อยากโดนแบน1อาทิตย์นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมไม่ happy อย่างหนึ่งคือมันเสียโอกาสที่คนดูใหม่ๆเนี่ยอาจจะได้เห็น part 1นะครับอาจจะได้มาติดตามซีรีส์เรามากขึ้นนะครับโอ้โหคือปีที่แล้วเนี่ยต้อนรับปีใหม่ด้วยการที่ Anime Adventure ปิด ปีนี้ติดเหลืองด้วยคลิป Anime Adventure <laughs> เป็นอะไรกับปีใหม่ครับ มีเรื่องดีๆไม่ได้ ก็หวังว่ายื่นอุทธรณ์ครั้งนี้จะเป็นผลนะครับ โอเคเราเวล 51 แล้ว คือมันมีโค้ดใหม่นะครับผมสำหรับคนเวล 50 ขึ้นไปนะครับ นี่ครับผม 2 billion AA นะฮะ โอ้โห ได้ Star Remnant 50 อันสุดยอดจริงๆ ไป move on กลับเข้าคลิปหลักของเรานะครับ สุ่มกันดีกว่านะฮะโอ้ยผมต้องซื้อไอ้นี่ด้วยนี่หว่าผมลืม ต้องซื้อ staff ให้ฟรีเลนครับ นี่ครับผม 5,000 ดาวนะฮะอ่ะที่เหลือก็ซื้อดาวแคปซูลไปละได้ 150 ลูกนะครับ เดี๋ยวเปิดมาขาย skin เนี่ย ก็น่าจะมีได้มากกว่านั้นนะครับ เราเปิด auto sell ยัง นี่เปิดให้หมดเลย ไม่ว่าจะได้ตัวอะไรก็ขายให้หมดเถอะ ไปครับผม ไม่ว่าจะได้ skin อะไรมันก็เออ นี่ไม่ใช่ skin เลย <laughs> เฮ้ย โอ้โห อันนี้เป็นการปลอบใจหรือเปล่าที่ YouTube ผมโดนเตือนข้อหาอะไรก็ไม่รู้เพราะว่า AI น่าจะจับผิดด้วยมั้งไปไปสุ่มไปต่อครับ move on ได้ครีม ได้ตัวเอ้ย ตกใจนึกว่าได้อีกเอาว่าได้ตัว Mythic Limited ตัวที่ 2 ครับ สุ่มต่อ ไปครับอีก 10 ลูกครับผม ไปต่อครับ มันจะมีโอกาสที่เราได้ตัว secret ไหม <laughs> น่าจะฝันครับ คือตอนนี้เป้าหมายผมเนี่ยอยากเล่นด่าน Winter ให้ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องเสริมทัพให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะ โอเค เราเหลือ 90 ลูกนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะเปิดต่อเนี่ย ผมมีของขวัญอยู่ 580 เอาไปเสิร์ฟให้ซานต้าก่อนครับ เดี๋ยวอีเวนต์จะหมดกันซะก่อนได้เท่าไหร่ โอ้หมื่นเสีย let's go ครับ let's go โอ้โห Icy Star Star Remnant ว่ะ Icy Star สวย ขอ Icy Star อีกไอสวย โอ้ Star Remnant เอามาก็ดีเหมือนกันนะครับ Icy Star อ่ะฮะ Star Remnant ครับเอาหมดเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย110ครับไปลุยต่อไม่รอเลยนะ ทริก ผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ พอได้อะไรแปลกๆ เดี๋ยวจะร้องตะโกนให้ฟัง <laughs> ใกล้จะหมดแล้วครับ เหลือ 30 ลูกสุดท้ายเอ้า <laughs> ทำไมมันชอบมาตอนที่แบบผมพูดอยู่ ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งหลักตัวอะไรอะไซเลนอุ้ยจากเรื่องอะไรเหรอครับ อันนี้ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ที อันนี้ผมไม่รู้จักว่ะ โอ้โห ได้มาครบครันเลยว่ะ อันนี้มันหมดหรือยังครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีนอกจาก 3 ตัวนี้อีกไหมนะฮะ มีตัวชื่อครีมไซเลนแล้วก็น้องฟีเลนนะฮะ ยายฟีเลนยายแก่ น่าจะหมดแล้วว่ะ อันนี้10สุดท้ายครับ เพราะว่าครั้งก่อนๆเนี่ยมันก็มีแค่3ตัวป่ะอู้เราได้ครบแล้วใช่ไหมเนี่ย ว้าว นี่ครับ แล้วก็อันนี้ครับครีมอีกตัวนะฮะโอ้ยดีใจจัดใส่โกโลไปด้วยครับ <laughs> ลองไปดูของ Evo ฟีเลนครับ ว่าเราสามารถ Evo ได้หรือยัง
ไหนดูสิ
สุ่ม reroll พวกนี้นะครับ ผมอยากใช้กับตัว mythic มากกว่า เอ้ยไม่ใช่ใช้กับตัว secret นะครับผม ไหนดูซิ evo ได้เฮ้ย evo ได้แล้วก็เลยละกันอ้าวต้อง 5,000 ตัวกันเหรอเหมือนว่าเราจะต้องไปเก็บเวลก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เก็บ Takedown ด่านไททันน่าจะตัวเยอะสุดปะสุ่มอะไรแต่เก็บ Takedown กันดีกว่านะครับ
We don't need no walkie-talkies, no.
ตอนนี้ผมอีโวเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาอย่างนี่หว่ามันจะบอกว่าเก็บ Takedown ครบแล้วนะครับ มึนช่วงนี้มึนมาก ไป let's go เรามาอีโวยายฟีเลนกันดีกว่านะครับผม กดเลยครับ เราจะได้ 35% attack นะครับผม แล้วก็ lethal magic นะครับผม เป็นเวทมนต์อันแสนโหดร้าย กดครับ Elf Mage Aura ฟรีเลนที่แบบมีออร่าเพิ่มขึ้นมา ผมลอง reroll potential เลยครับผมสำหรับฟรีเลนแล้วเวิร์ดเน็ตน่าจะ 100ป่ะ โอ้โห62เองเหรอไปครับกดรับเลยนะฮะ อ๋อมันอ๋อนี่ไงตัวอีเวนต์นี่ครับครีม Elf Mage Siren แล้วก็ Dark Mage Dark Mage Dark Mage น่าจะเป็นตัว secret ป่ะ แปลว่าตัว limited ที่เหลือเราได้ครบมาแล้วเหรอ ไปครับ ผมจะลองไปเล่นดูนะครับผม เบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม 24 ชั่วโมงเพื่อที่จะ AFK เกม Soul RNG หรือไม่ก็เกมใดๆก็ตามใน Roblox เรามีทางออกให้คุณ นี่เลยครับแอป UG Phone เป็นแอป AFK เกมอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นทางออกให้ทุกคน ราคาเริ่มต้นวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ ได้ลดครั้งละ 20 บาทเลยนะ ถือว่าประหยัดไปได้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถชำระเงินในแอปได้ เข้ามาที่เว็บการ UG Phone แล้วกดปุ่ม Play Now เลยนะครับ หลังจากกดปุ่ม Play Now เสร็จแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วก็กดซื้อเลยนะครับ แล้วกดจ่ายต่อได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินซื้อนะครับผม มีตัวเลือกอำนวยความสะดวกให้มากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ PayPal หรือ True Money แม้แต่ True Wallet ก็มีพร้อมเพย์ก็มา สะดวกสบายขนาดนี้ต้องไปจัด UG Phone กันหน่อยแล้ว คอมจะได้ไม่พังอีอี Starbucks ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริการ gift game pass ราคาถูกและไวแค่ 5 นาทีก็ได้ของแล้ว ยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่มราคาถูกไม่ต้องใช้ password เข้ากลุ่มเพียงแค่15 วันถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100%และยังมีบริการฟาร์มเพชรฟาร์มด่านฟาร์มทอง หรือตัวละครไก่เพชร reroll เกม Tower Defense ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard แม้แต่ Blox Fruits หรือ Blade Ball ก็ยังมี มีบริการอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้กัน อย่าลืมไปสนับสนุน Starbucks ด้วยนะครับ DC Shop มีไก่เบ็ด map Fisch ขาย 1 บาท มีครบทุกอย่าง 1 เบ็ดไปจนถึง 5 เบ็ด ไก่เงินไก่หินไก่ป่าก็มีขาย รับฟาร์มทุกอย่างในเกม บริการกด game pass ราคาถูกและรับเติม Robux แท้ใครหารหัส map Fisch อยู่เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุน DC Shop ด้วยนะครับ พอเอาตัว Limited มาเล่นนะครับผมเราได้ Reward Boost ถึง 80%เท่จัดๆนะครับเราต้องกันทางไหนนะนี่ครับเราต้องกันทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นโซนนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าเราจะไม่เล่นทางอื่นนะครับเพราะเราจะเปิดทางแค่ทางเดียวนะเพราะตัวเรายังไม่เก่งพอนะครับตรงนี้เป็นตัวภาคพื้นเรานะครับตัว damage <laughs> สวยจัดข้างหน้าตัวนี้เราจะเป็นหน่วยทำลายโล่นะครับอุ้ย slow ด้วยเหรอนะโอ้ยจ้ะอุ้ยเท่านี้เราก็มี slow ครับสุดยอดจัดแล้วตัวนี้ทำอะไรได้ไหมเดี๋ยวลองดูตัวนี้ครับโอ้ยเดี๋ยวเอฟเฟกต์โคตรเท่ไหนขอดูเอฟเฟกต์ใหม่ ว้าวเป็นความดำมืดที่อยู่ในจิตใจ speed เอาเราบวกระยะแล้วกันนะครับผมจะพยายามไม่กด debuff เยอะนะฮะเพราะว่าเรากาก <laughs> โอเคครับก็วางตัว slow ไป4ตัวเรียบร้อยนะฮะโอเคผมอัพฟรีเลนก่อนนะตอนนี้โอ้ตัวนี้ตี 40,000 แล้วว่ะเอาจัด damage เร่งเร็วขึ้นเยอะครับแถมมี slow อีกโอ้โหน่าจะชิวๆอ่ะเอาครับบอสเอาจัดนะฮะเราไหวกับบอสนะครับผมเน้นดันฟรีเลนก่อนเลยตอนนี้ว่าตัวพวก limited พวกนี้นะครับพอมาลงดันด่าน dungeon เนี่ยมันก็ได้ damage boost เพิ่มด้วยไหมใช่ไหมไม่รู้คุยคนเดียวไว้ก่อนอุ๊ยมีให้เลือกอีกอันเพิ่มระยะไปแล้วกัน เออกว้างขวาง เป็นคนกว้างขวางฟรีเลนเราตีโคตรเดือดนี่ครับ ผมอัพเฉลี่ยให้ตีคนละ 90,000 ไปกันเลยกัน ข้างหลังนี้ก็ต้องอัพด้วยนะฮะโห Frozen Giant เลือด 200,000 นะครับ ไม่ขนามือฟรีเลนเรา ตีโคตรแรงเฮ้ยผมลืมใส่ cosmetic ของฟรีเลนว่ะ อุตส่าห์ได้ตัวมาทั้งทีเดี๋ยวต้องเอาเก็บไปใส่ได้นะ Frozen Knight เลือด700,000น่าจะสบายสบายอ่ะอัพ2ตัวหลังนี้ด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ลองท่าใหม่เลยนะ บอสเลือด700,000ครับ ยังไงโอ้โหเลือดหายเป็นพยวงตีอีกทีครับเปียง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 หายครับอย่างงี้ตายแน่นอน ง่ายจัดๆตัว slow นี่โคตรดีเลยว่ะ ดีมากครับ เออเหมือนเราไม่ค่อยเห็นตัว limited เอามาทำเป็น debuff ปะใช่ไหมใช่เปล่าวะไม่รู้นะครับ อัพเลยครับ Little Magic ครับผมไหนดูสิโอ้โอ้วัดเลยมันไม่มีเสียงแบบอลังการเลยเหรอโอ้โหแต่ตีโคตรเท่ครับโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรสวยโอ้ยังไปต่อได้อีกหนึ่งขั้นนะครับเออเดี๋ยวลองอัพดูนะโอ้เอฟเฟกต์สวยมากนะครับผมนะหลายฮิตด้วยนะโหระยะโคตรเยอะนะครับระยะโคตรไกลเพราะเรา buff ระยะ 45% โอ้โหที่เยี่ยมจัดนะครับอ๋อบอสเกาะ600,000อุ้ยเกาะ600,000เลยเหรอ เดี๋ยวนะ ไหวป่าวะเนี่ย ได้อยู่แหละนะครับ ต้องพึ่งพลังยายเราละ ยายฟิเลนครับ โอ้โหเลือด1,100,000 1,200,000ครับ น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะฮะ พอเข้าระยะฟิเลนครบทุกตัวเนี่ยก็เลือดหายพวบๆอยู่เหมือนกัน เออสบายสบายสบายเบสเลยเบโอ้โหเอฟเฟกต์มันอลังการมากเลยว่ะ ชอบชอบชอบ ผมนึกว่ามันจะจบที่ wave 20 ซะอีก ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิด portal เพิ่มอีกทางอ่ะ ไม่ใช่เหรอ นี่ผมคิดผิดเหรอเนี่ย แล้วมันจะจบตอนไหนล่ะครับ คุณพี่ครับไม่ไหวว่ะ เออผมว่าน่าจะถึงขีดจำกัดของคุณยายฟรีเลนเราละ คุณยายเราไม่น่าไหวแล้ว <laughs> ตายครับ ไม่น่ารอด เว้ยโอ้โหใจและตอนนี้นะครับผมถึงเวลาแล้วที่ผมคิดว่าเราต้องสุ่มตัวเพื่อที่จะเอาตัวฟาร์มเงินนะครับ แล้วผมเห็นหลายคอมเมนต์นะครับผมบอกพี่เอาตัวฟาร์มเงินมาเหอะ <laughs> ก็ได้นะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าผมก็ต้องใช้เหมือนกันละมาเราเอาแค่ตัวฟาร์มเงินอย่างเดียวนะครับไปนี่ครับพวกนี้ก็ขายให้หมดนะฮะโอ้โหติด trade มาด้วย เราต้องหา Speed Wagon กับ เนี่ยได้แล้วบัวมาใช่ไหมหาไปครับหาไปเรื่อยๆเนี่ยแหละเดี๋ยวก็เจอ ไม่เจอบัวมาเลยครับแถมได้ตัวอะไรไอ้ชายนี่ไปเนี่ย <laughs> มาทำไมหาต่อครับหาต่อ โอ้โหไม่ใช่โบมาว่ะแต่นี้มันเป็นตัว buff ปะ เฮ้ยได้แล้วเย้ มือกล้วยว่ะไปครับเราขายตัวที่เหลือให้หมดเลยจะได้มีเงินไปอัพซื้อของอัพนู่นอันนี้ด้วยนะครับผม <laughs> ขายให้หมดครับตอนนี้เราเหลือตัว buff ไว้ด้วยนะครับตัวนี้มันเป็นตัว buff ใช่ไหมผมว่าผมควรหาเออร์วินติดตัวไว้เลยดีกว่านะครับหลังจากนี้เราจะได้ไม่ต้องสุ่มอีกเลย โอ้โหสุ่มจน mythic ออกครับเออร์วินยังไม่ออกเลยพี่เอ๋ย ไหนขอดู inventory หน่อย ไม่มีจริง ๆ ด้วยครับ เออร์วิน <laughs> โอ้จริง ๆ ผมให้มันลบไอตัว epic ไปเลยก็ได้นี่หว่าเราเหลือแค่ตัว legend ก็พอเพราะเราต้องหาเออร์วินไปครับ แกลบให้มันเลยเลยกันเนี่ย mythic เรานะครับ ลบเลย <laughs> ลาก่อนนะ เรียบร้อยครับผม เหลือแค่นี้นะฮะ แล้วเราก็จะเปิด auto sell นะครับผมให้ sell epic ไปเลย รอก่อนนะเออร์วิน โอ้โหเออร์วินไม่ออกเลย ออกแต่ตัวอะไรไม่รู้ legendary เนี่ยดู legendary ที่มันออกให้ฉัน What the hell ล็อกทำไมเนี่ย ขายเลย ขายให้หมด โอ้โหเออร์วินไม่ออก เป็นไปได้ วิได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ Commander นะเห็นแล้ว สวยเราจะไม่ต้องสุ่มอีกแล้วนะครับ หลังจากนี้ เออร์วิน วินดากอน แล้วก็เบอร์มานะครับ สวยจะจัดนะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากเอาไอ้ตัวนี้ออกมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็น damage หลักเราไง คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม บอกตรงๆเลยหงุดหงิดมากเลยครับ เรื่องไอ้ part 1เนี่ยมันโดนเอาออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปพยายามหาวิธีแก้นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยนะ ต้องรอดูหลังจากยื่นอุทธรณ์ไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ก็ติดตามฝากติดตามช่อง xWin ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันนะครับผม